ตัวแทนบริษัท Post Safety Group จำกัดซึ่งเป็นตัวแทนของโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo และทางบริษัทโปรท่าจำกัดตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ realme เข้าชี้แจงกับทางกสทช.กรณีการติดตั้งแอปพลิเคชันกู้เงินในตัวเครื่องค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี ซี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วย ซึ่งหลังจากการหารือพันตำรวจเอกสุรพงษ์เปล่งขำผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบและกำกับดูแลพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส.ระบุว่าทั้งสองบริษัทระบุถึงแนวทางการถอนแอป โดยจะอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ผ่านระบบเครือข่ายออนไลน์ค่ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถลบแอปได้โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสินค้าใหม่ที่จะจำหน่ายทุกรุ่นถ้ามีแอปเหล่านี้ให้หยุดจำหน่ายทันทีโดยให้ปรับปรุงตัวเครื่องไม่ให้ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า แต่กรณีจำหน่ายไปแล้วอันนี้เจ้าของข้อมูลก็มีสิทธิ์แจ้งให้ลบทิ้งกรณีฝ่าฝืนถือว่าเป็นการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลผิดวัตถุประสงค์มีโทษปรับไม่เกินสามล้านบาท
เรามีระยะเร่งด่วน ระยะกลางระยะยาวนะครับ ระยะเร่งด่วนเนี่ย ที่ทำได้ทันทีนะครับ เครื่องใหม่ ที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาด ถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับ Fineasy เอ่ยนะครับ สินเชื่อ มีสุขเอ่ยงดจำหน่ายทั้งหมด นะ นับแต่ตรงนี้ถ้า มีการจำหน่ายนะถ้ามีการจำหน่ายเจ้าของข้อมูล มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้เขาลบทิ้ง นะครับมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้เขาลบทิ้ง ถือว่าเป็นการ เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยผิดวัตถุประสงค์เพราะว่าโทรศัพท์มือถือ นะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อในการกู้เงินหรืออะไรต่างๆเป็นสิทธิ์นะครับแล้วก็ สามารถร้องเรียนมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับอันนี้ มีโทษ ปรับทางปกครองไม่เกินสามล้านบาท
ทั้งสองแบรนด์ครับยอมรับว่าบริษัทติดตั้งแอปทั้งสองแอปก็คือ Fineasy และสินเชื่อความสุขติดตั้งกับตัวเครื่องตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับโดยผู้บริหารของ Oppo อ้างว่าเพื่ออำนวยความสะดวกผู้บริโภคในการทำธุรกรรมทางการเงินครับซึ่งใช้แนวคิดเดียวกันกับการติดตั้งแอป True Wallet แล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้ขออนุญาตธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.นะครับซึ่งในมุมของผู้บริหาร Oppo เนี่ยบอกว่าเท่าที่ทราบ Fineasy เนี่ยไม่ใช่แอปด้านการเงินก็เลยไม่ได้แจ้งธปท.ครับแต่จะตรวจสอบประเด็นนี้อีกครั้ง
Uh, first, about Fineasy. So this app is used for the tool in our mobile. It's linked to the N F C and open the door and, uh, to help you about the payment. So this app we try to preload because to help our mobile can use N F C function and help people to, uh, get payments better. Same idea as the True Wallet. So this is the purpose for, uh, Fineasy app.
ตัวแทนของ Oppo ชี้แจงถึงการแก้ไขโทรศัพท์มือถือที่จำหน่ายอยู่ และมีการติดตั้งแอป จะใช้วิธีการอัปเดตซอฟต์แวร์เพื่อถอนการติดตั้ง ส่วนเครื่องรุ่นเก่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีจำนวนกี่เครื่อง และใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเพื่ออัปเดตถอนการติดตั้ง ส่วนกรณีที่ลูกค้าเดือดร้อนจากการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล พร้อมชี้แจงกับทาง พี ดี พี ซี และปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดค่ะ